ครับผมกราบสวัสดีนะครับพบกับผมวิไลช่อง YouTube ลูกพญาตากครับมาครับกินไส้ตันน้ำกันครับไส้ตันจิ้มซีฟู้ดนี่เห็นว่าครับ โอ้ นี่ มีอันนั้นพอมันนะ <laughs> อันนี้มันครับอันนั้นมันนะ <laughs> นี่ครับไส้ตันใหญ่ๆเลยเกือบกิโลนึงใส่นี่ไหมเปิดมา มามา อันนี้ไอ้เขาเอิ้นหยังมันเบิ่นบ่มบ่รู้กันมันติดอยู่กับไส้ตันมัน นี่ มาครับ คือสิกรอบอยู่แท้ว่าใหญ่ๆเลย โอ้ กินกับซีฟู้ดนี่ เบิ่งดู สิแซ่บบ่ อืม อืม กรอบ อัน เห็นไหมครับ ตัดกัน อืม ตรงนี้แหละโคตรกรอบเลย แต่ฟังเสียงมึงรถจอ อืม เป็นไดเจ้าวะ สุดยอดว่ะ กรอบข้างเนาะ อืม อืม กรอบคักอีหลีวะ อืม ตรงนี้อันนี้เพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า เอาไปปิ้งให้เด็กน้อยกินเพิ่นว่าเด็กน้อยสิเว้าเก่งเพิ่นว่า อืมอืม อืม เก็บฮอดหญ้ามา อันนี้มันคล้ายๆกับเพาะมัน อิหยังบ่ <laughs> บ่รู้กัน เป็นคล้ายๆกับเพาะ อื้อหือ อื้อหือ กรอบสุดยอดเลย ไส้ตันก็กรอบ เจอผักกรอบๆเข้าไป อืม แต่ว่ากระเพาะมันสิใหญ่กว่านี้เด้ อันนี้อิหยังบ่นี่ หรือว่าถุงอัณฑะ <laughs> บ่แม่นนะ เพราะว่าไส้ตันนี่มันคือมดลูกหมู มันมีในหมูตัวเมียนะ สิเป็นลูกอัณฑะมันเป็นไปบ่ได้ อืม ยำบ่ขาดอึลึกแล้ว <laughs> ยำเสียเวลาอยู่ อื่นเอา อืม เป็นกรอบๆ แต่ไส้บ่เหนียวเด้อไส้พวกนี้บ่เหนียวบ่มีความเหนียว อืม อ๋อ เดี๋ยวสิลองกินอันนี้บ้าง โอ้มันบ่ได้สุกตัวน่ะมีเลือดด้วย เราก็เห็น มันหนาแน่แต่ไปนี่ บ่เป็นหยัง บ่ใช่ปัญหา เพิ่นว่ากินแล้วสิเว้าเก่งเพิ่นว่า ลองดู ถ้าได้เป็นพิธีกรดังคือเพิ่น มันเนี่ยเป็นเนื้อหมูธรรมดานะ <laughs> บ่มีความพิเศษพิโสดอก แต่คันไปปิ้งจะเป็นตากินยัง ส่ำเรากินหนังหมูทั่วไปน่ะ อืม บ่ได้ว้าวหยังเดะ อันนี้แซ่บกว่า ไส้ตันมันแซ่บกว่า มีความกรอบ อืม อืม มันเป็นความเชื่อ คนโบราณเนาะ เอาปิ้งให้เด็กน้อยกินสิเว้าเก่ง ลองเบิ่ง ถ้าเว้าเก่งคือเขา แต่อันนี้มันเหนียวๆ รสชาติอะไรคล้ายๆกับเพาะเลย หรือว่าผงเงี้ยวมัน <laughs> บ่รู้กันเอิ้นหยังบ่ บ่เคยเห็นจักเที่ยกินมาหลายแล้วไส้ไส้ตันนี่นะแต่บ่เคยเห็นถุงแบบนี้จักเที่ย เอิ้นถุงหยังบ่เนี่ย เผ็ด อืม แต่เหนียว <laughs> โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องจบไปแค่นี้กันขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกเพตาขอบคุณน้องเมนขอบคุณใจ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ